โอ้
นี่ครับ
โอ้โห
ขนมเต็มเลย
เต็มกล่องเลยครับ
ขอเป็นกำลังใจให้นะนะ ท่านครับ โอเคนะครับ ขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับขอให้คุณพี่ สวยวันสวยคืนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกๆประการ นะครับ เงินไหลกองทองไหลมานะครับมีเงินมีทองใช้ตลอดเวลาครับผม ก็เดี๋ยวมาแบ่งปันเพื่อนๆของเรานะครับ เต็มกล่องเลยนะครับ มีขนมนะครับทุกอย่างนะครับ หยิบได้นะครับเดี๋ยวหยิบให้เพื่อนๆเราคนละหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งห่อมาหยิบเอาเลยเลือกเอาเลยเลยมามามีขนมมาให้คนละหนึ่งห่อมามาเอาเลยครับ มามาเอาเลยคนละหนึ่งชิ้นเลือกได้แต่อันใหญ่อยู่ข้างล่างแล้วแต่จะเอาอ่ะคนละหนึ่งชิ้น เออชอบกินอะไร อ่า อ่าโอเคถ้าถ่ายวิดีโอหยิบเลยหยิบเลย อันไหนก็ได้คนละหนึ่งชิ้นเออห่อใหญ่ก็เอาเลยแล้วแต่
ครับผม
อ่าขอบคุณครับ ไหนพี่อ่าโอเคไปเอาเลยคนละชิ้น
ครับ ขอบคุณครับหัวหน้าใหญ่แห่งวงพราน
นะคนละชิ้นคนละชิ้นครับผมครับ
อะไรเนี่ย
มาคนละชิ้นคนละชิ้น มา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  ชอบอันไหนเอาเลยมันมี
เอาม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 า
ไอ้ใหญ่กองไหน สองสาม เอาเลยหยิบเอาเลยคนละชิ้น
คนละชิ้นเอามามามา
อ่าคนละชิ้นครับ
อ่านี่ได้บ่
ชอบอันไหนก็ได้อ่าอันนั้นก็ได้ครับหยิบเอาเลย
มา ผมครับ
อ่า
ชิ้นคนละชิ้น
คนละชิ้นคนละชิ้นอ่า
ไม่ต้องเรียกหรอกหยิบเลย
โอเคคนละชิ้นเลย
ไปไปไป อ่า
อ่า
กินใหญ่เลย
ผมครับ โอ้
อ๋อมาเอาห่อใหญ่เลยมา
คุณหมอพา เด็กมาด้วยอ่าคนละชิ้น
อ๋อมา
อ่าโอเค
ไม่เอาผมจะเอาขนมปังพอ
ยูโรยูโร ยูโรยูโรขอบคุณครับ โอเคคนละชิ้น เอาเลย
ว่าอันนี้วะ
ดูแล้ว
จำพี่ได้ไหม
อันไหนก็ได้ใช่ไหมพี่คนละ
จำก็ได้ไหมจำไม่ได้หรอ
เอออันไหนก็ได้
เราจะกอแรกได้ไหม
อันไหนก็ได้
นะพี่
อ่า
เราจะกอแรกได้ไหม
ได้ครับพี่เอาเลยครับพี่
คืออะไรอ่ะ
อืม
ช็อกโกแลต
นั่นคือขนม
คืออะไรอ่ะ
แล้วแผ่ไอตัวละมากำนัน
เอานี่เลยปะ อันนี้เด้อ
ลิงบ่นี่
เอาเลย เอาหมดแล้วบ่ มามาใครยังไม่ได้มาเอาเด้อ
อ่า อะไร
แผ่ไอตัวนั้นมันวะโอเค คนละหนึ่งชิ้น
เอาอันนี้เลยปะกระสัน
อืม
นี่เด้อ
อืม
นี่ดู อะไร
อันช็อกโกแลตครับหลวงตาครับ
อืมไปแล้ว
หยิบเอาเลย
<laughs>
อันนี้เรายังไม่เลือกนะครับก็แบ่ง พี่ๆน้องๆของเราก่อนอ้าวลุงพะลงเอาจัดเลย ชอบอันไหนโอ้นี่ขนมอย่างดีเลยนะ อะไรอ่ะ อืม คนละชิ้นคนละชิ้น
พี่ ไถ
อะไรจะได้ คนละชิ้นคนละชิ้น
ถั่วถั่ว
ไม่ใช่ให้คนละชิ้น
ขนมครับพี่
เอาเลยคนละชิ้นคนละชิ้น
ชิ้นใช่ไหมครับผม
เอาละครับพี่
ขอบคุณครับได้คนละชิ้น มาเต็มลังเลย
ขอบคุณครับผม เดี๋ยวไปป่ากัน
หมดแล้วบ่ เอาเลยคนละชิ้นเลือกเอาไหนก็ได้ เออชอบอันไหนเอาเลยคนละชิ้น แต่เยอะแต่น้อยก็ขนมเหมือนกันนั่นแหละ
ปากยาทุเรียน
อ่า อ่า
<laughs>
เอาเลยเอาเลยอันไหนก็เอาขนมก็เอา อันเล็กอันใหญ่มีโซโซเอออันไหนก็ได้เอาคนละชิ้นอ่ะ เอาใหม่ ครับผม มาบอกเพื่อนด้วยใครที่ยังไม่ได้มาเอา ไหนบอสอ่ะ เรียกบอสหน่อย ขนมขนมจ่าคนละชิ้นนะ เอ็ดสวยมากเลยจ้าเลย เอาคนละชิ้นจ่าเอาเลย
จ่าสวัสดีครับ
เลือกใช่ไหม เอาเว้ย คนละชิ้นเอาเลยเออ
อะไรดี
เอออันไหนก็ได้ได้คนละชิ้น เอาไปเลยอันไหนก็ได้คนละชิ้น
จ่าชิมชิมโชว์เลยใช่ไหมครับจ่า
อ่าชิมเลยจ่ามาชิม
<laughs>
มาพี่
กินโชว์ก่อนนะครับผมอีหยังนี่ ครับ
โอ้โห น่า
ขนมขนม
น่ากินมากเลยนะครับจ่า
อ่า
เนี่ยที่เด็ด
แฟนเนี่ย
ครับ
ได้เลยคนละชิ้น
โอ้โห
นี่ครับ
จะหน่อยกันนะ
มามาเอาเลย
<laughs>
ครับผมอะไรก็ได้
โอ้ไม้คอมบ
อันไหนก็ได้ เอาเลย
ู ตัวเหลืองปะวะ
ชิ้นเพราะว่าเพื่อนๆเราก็เยอะนะครับเยอะแยะมากมายหลายคน
ไส้ทุเรียน
อร่อยอร่อยนะครับอร่อยไหมจ๊ะ
แซ่บ
โอ้สุดๆ
ไส้ทุเรียน
เติ้ลอะไรบอกขนม เติ้ลอะไรบอกเติ้ลเติ้ล
ขอเป็นกำลังใจให้ทหารพรานทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณมากๆครับ
ฮะ
คุณพี่
เออหนุ่มอะไรดีหนุ่มนี่รวยไหมจ๊ะ
ไส้ทุเรียนไหล
รวยไหม
ไส้ทุเรียน
อ่าเอาเอาหนุ่มนี่เอา เอาครับพี่
ไหนก็ได้เอาเลยชอบอันไหนก็เอาเลยเหมือนกันแล้วก็ชิ้น เอาเอาไปได้ นั่นนะโอเค
อ่าโอเค ไปพอ